สวัสดีครับ FC ครับ FC ลูกแพรร้อยพรนะครับ
เดี๋ยวไปถามมันก่อนว่าบ่มี
พอดีมาหอดบ้าน
มีบังไฟ
มีบ่หมอไฟเรามีบ่อยู่นี่
หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับ
บ่มีดอกอยู่หั่น
ก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
หมอไฟยายแหลมมีบ่
เออกำลังสิหาให้อยู่
กลับมาพ่อ
เอามาขอยจะไปใส่ปลา
พอบัตรคิดไว้แล้ว
บอสโจนะครับ
รถก็ได้
แม่น
เนี่ยครับอาณาจักรของบ้านหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ยบ้านใหม่เราหลังงาม
โอ้มากินต้มไก่
แต่ว่าก็อาจสิมา
มาต้มไก่ต้มไก่บ้าน
แต่ว่านี่ละ
บ้านหนุ่มโจ
เอาซะละ
ครับครับเดี๋ยวพ่อครับ
โอเค
อันไอโจเจ้าที่จัดโอ้
คืออาณาจักรนะครับอาณาจักรของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แต่โอ้ยมันบ่แม่นดอกหาอะไร 10ไร่ขึ้น
มาว่าโทรหาอยู่แล้ว
หาอะไรครับ
ตั้งใจว่า
หาไรบ่นี่
หาอะไรกันหนุ่มโจ
คือหลายแท้
ก็
เพราะเฮาก็หาไรเด้น่ะ
หาอะไรกันถามไม่เบื้องที่ล่ะ มันแหลมดินี่เด้กำแพงนี่มันทางนี้มันแหลมหน่อยเด้ มันไปบานพุ่น
หาไรหลายเติบเด้อเนี่ย เพราะเฮาก็หา
หาอะไรแต่มองไทยนี่ดิ
นั่นข่อยว่าแล้ว
อันนี้ก็หาได้รวมเลยเป็น10ไร่ดิ
แม่
ล็อกนี่หาล็อกนั่นหา
แม่
ล็อกนั่นหาดิ
เอ้า 10 ไร่บ่
แม่นทั้งหมดนี่10ไร่
โอ้กะวางสันเนี่ย
ของเฮาก็มัน
มันเป็นที่วงศาคณาญาติเขาเจ้า
อ
แม่น
แบ่งกัน
ืม
แล้วของน้องไปซื้ออยู่หันก็หาไรมันก็นี่มัน10พุ่นแล้วนี่ จากป่าเข้าไปเดี๋ยวพ่วง
อืม
มันเป็นที่ถุงเงินตัวนี้ ลูกชายเราบ่
เชอรี่ เชอรี่
น้องเชอรี่บ่
เชอรี่น้องเชอรี่
โอ้นี่บ่
แม่เนี่ยนะเนี่ยน้องเชอรี่ไม่ได้เจอหน้ากันนานเอ้ยเป็นสาวแล้วอยู่มอได้แล้วลูก
เปิดเทอมแล้วหนูจะขึ้นม.4แล้วจ้ะ
ขึ้นม .4แล้ว
อืม
อืม จะกลับบ้านบ่ไปใส่
บ่จ้ะมาแม่หลาคือกัน
มาแมวล่ะ
นั่นล่ะ
จ้ะ
เออมาแมวล่ะ
ผู้ใดแน่รับเสื้อมือแรง
เออ
มีแต่พ่อ
เดี๋ยวไปมึงไฟ
<laughs>
ครับ
อ่า
ไปหาเบิ่ง
แต่หนูไปย่างเนี่ย
จ้าไปลูกไปเชอรี่จ้าจ้าลูกไป
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ที่10ไร่อยู่หรอกเพราะว่ามันที่งามเลยแล้วมันเป็นถุงเงินเด้
อืม
ที่ถุงเงิน
ลูกพี่ชายลูกพี่ชายนุ่มโจ
บ่
หลานนุ่มโจ
เชอรี่
เชอรี่
ครับ
หลานสาวนุ่มโจ
ไอ้ตัวที่ม่วนบ่เนี่ย
อาจารย์ไล่สดอยู่บ่
บ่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 
ใช่เดี๋ยวนี้
ยายแหลมบ่ให้ไปเล่นบังไฟเลยเดี๋ยวนี้
ซื้อนุ้ยเนี่ย
มาดีครับ
ซื้อนุ้ยเนี่ย
อันนี้ช่องมันต้องถอนบ่โอ้มาแห้งอยู่ดิ
แม่นครับ
แห้งแบบไรเอารถไถมา
คนกำลังติดตาม เออ
รถไถมาเอารถไถมายากกับบอกคือแห้ง
นั่นแล้ว ขนาดมือแมวล่าไปเล่นบังไฟเฉย
โอ
มึงต้องกลับมาคำแล้วผมจะได้สอนอยู่
้
เอาเมื่
เพิ่นฮู้ว่าวายแพ้สิมานี่
โอ้ก็สิบ่ฮู้อยู่ว่าบอกกันได้อยู่ไหม
อข่อยมาหาเจ้าสงสัยเสียนั่นสงสัยเสียงานอยู่ว่าเล่ากันได
โอ
อาจารย์บุญล้อมกำลังสิไปซองเมืองเสาส่วนข่อยเห็นเสียพัดลูกหมุนอยู่พะนะเสาบัดเอื้อนโดนเตือบ
้
เอื้อนโดนเตือบนุ่งผ้าขาวมาออกมาไว้ดูดถุงกันยังก่อนนำตะหูออกมาไม่หยังล่ะพอนะ
ไอ้
เอาจังไดนี่
บัง เรา อยู่กับบังไฟอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ อยู่กับบังไฟไปใส่มาใส่แบบว่าขึ้น หลายกล่องอันเนาะอันเนี้ยเลย
อยู่ไสดูนี่
เอ้า อยู่หันแล้ว
ไปเบิ่งเปียงเฮา
ฮะ
ไปเบิ่งบ่
อยู่น้ำมูนั่นแล้ว
ไปเบิ่งไป
ไปถัดไป
มา ข่อยสิไปเอาสร้างหม้อไฟแล้วไว้เดี๋ยวนี้
ฮะ
สร้างหม้อไฟแล้วไว้
เสาเย็นเอาเล่าบ่ทันได้มา
บ่ทันได้มาข่อยก็สิไปเอาเลยข่อยโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว
เอาบ่
ครับ
โอ้แล้วสิไปลักเอาเลยติพวก
ว่าอย่าว่าลักมันผิดกฎหมายตัวออกเรียนออกกันเนี่ยว่าอะไรได้ลักนะ
ให้ว่าจังได๋
เขาว่าบ่แม่นขโมยพอกับลูกมันบอกกันได้อยู่
โอ้
ข่อยโอนเงินให้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
เออ
เอาอันสั่งสิบังกันบ่
โอนเงินเขาให้ผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นโอนเงินให้เรา
โอ้
ห่วยขี้โต๊ะ
หลาย บังไฟเล่านี่ตอนอัดไป11บังพุ่นเว้ย
ปาด
ฮะ
อัดไป 11
ข่อยก็สร้างเล่าข่อยก็สร้างเล่าอันน่ะล่ะสร้างเล่าว่าแต่เว้าหยอกแล้วซื้อว่าปีหน้าแต่ว่าคำมันได้ก็เอา
อยากสนับสนุน
อยากสนับสนุนกัน
เบิ่งเลยเขารายการจากโมง
เอารายการจังม่วง
2 ทุ่มไหม
เด้อ
เบิ่ง6 โมงบ่ทันได้สวดอยู่
ปาด
มาฮอดบัดนี้มั่งเหงานอนกันในรายการนี้วะนี่
เออบ่เป็นหยัง
เหนื่อย
กาแฟเด้ดีอยู่ของเจ้า
กระดานลา
กาแฟเจ้าตัวดีสาแก้วดีรถเล่าบ่ดิ
รถใจนุ่ยเองนี่
สาธุ
รถนี่นุ่ยนี่นี่
สาธุเฮ็ดหม้อไฟจนได้รถ
เออบ่ธรรมดา
เศร้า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 ล่ำซะเศร้าเล่นตลกซะบอกยายแหลมมาเศร้าเล่นตลก
ผมบ่เป็นแต่ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นหรอบ่
ฮะ
บ่เป็นแต่เฮ็ดบั้งไฟน้ำเพิ่นหรอบ่
โอ้ยข่อยบ่ถนัดเฮ็ดบั้งไฟโอ้นี่บั้งไฟนี่
นี่นี่นี่
มีบังอยู่บ่ทันได้ไฟ
นี่นี่
โอ้ย
เออ
ปาดมีการวัดเม็ดพร้อมเลยนี่ 6.8
อันนี้ซื้อมามาตรฐานอย่างเดียวดิมาตรฐานอย่างดีเลยดินี่
อืม
มีบังครับยัง
เออ
มีบังจัด
บั้งไฟ
บ่บังอยู่บ่ทันได้ไฟ
โอ้
เดี๋ยวเอ็นอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เอาบั้งไฟ
ขาดเลยบ่โอ้โอ้นั่นนั่นศัตรูแล้วบ่ศัตรูไม่เอาบอยจัวเนี่ย
ไปพุ่นพุ่น
แล้วไปบ่หมองไฟเราไว้ไสล่ะหมองไฟไหม
อันนี้แม่นบ่เนี่ยลักหางบ่
มันมีจักอันเอาไปเบิดเลยบ่
ลักมันได้บ่
ว่าข่อยเอาปีกลับมาสักกะแล้วเนาะ
บ่แม่นเอา
ขนขึ้นเอ้า
เอาไปเสี่ยงไว้ก่อนมื้อหลังเฮาวีก็เมา
ตั้งแต่พยาบาลรถนี่เขานี่ได้เสียบจากหัวไปท้ายไหม
เออ
นี่ก็เขารถได้เลยดิเอาเลยแล้วแต่ไอ้จะเอาเลยจะเอาหน่อยจะเอาหลายเอาเลย
เอาเจ้าข่อยสิเผาถิ่มเลยบ่เหรอ
ฮะเลี้ยวแต่ไอ้จะเอาไปเลี้ยวแต่ไอ้จะเอาไปเลย
โอ้ย
เอาไปเสี่ยงไว้ก่อนยังไงแพ้
เออ
เอาไปเสี่ยงไว้ของข้างพุ่นแล้วก็เฮาย่ำหนาวรถกระบะมาเอา
เอาเลย
ให้เราไปไทยเอาอยู่พุ่น
อืม
อยู่หน้าเฮาพุ่น
เอาพี่น้องครับ จังไปเมืองที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไอ้ลูกแพรวางแผนกับหนุ่มโจ
ตอนต่อไปตอนต่อไป
สิเฮ็ดอีหยัง
นี่นะ
แม่น
ได้เราได้
โอเคครับ
ครับผม